น้องมานะนะฮะนี่เป็นตัวผู้
ใช่
อันนี้
จำได้ว่าเคยถ่ายเทปที่แล้ว
ใช่
ครับมาครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะไปดูสัตว์เลี้ยง อีกชนิดหนึ่งที่เป็นยอดนิยมในประเทศไทย คือกระรอกนะฮะ
เพราะว่าเวลาที่เราขนส่งเนี่ยเราก็ต้องมาการันตีของรับประกันของ
เป็นร้านกระรอกคลาสสิกที่อยู่จตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง
ก็จะคือถ้า
ใช่
ตรงบูธข้างตึก jjmall นะฮะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ขนส่งเนี่ยก็จะ
แล้วโครงสร้างเนี่ยอายุเท่ากันแต่โครงสร้างจะใหญ่กว่า
และถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อ
แล้วก็เทาท้องขาว
ทางเพจของกระรอกคลาสสิกได้นะฮะ
เขาก็ยังไม่รับ
เลี้ยงชำนาญแล้ว อันนี้
ได้
มีเหมือนกัน
เราไม่เคยขัดลูกค้า
นะ
หน่อยแล้วก็ข้อหาเขาไม่มีคือถ้าบางคนเนี่ย
ราคาก็700
ใช่ค่ะ750
750
ความน่ารักของน้องได้ก่อน
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งกับผมนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตราคา สัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งที่เป็นยอดนิยมในบ้านเราฮะคือกระรอกนะฮะเดี๋ยวยังไงตามมาเดี๋ยวผมจะพาไปร้านไหน นี่ครับเรามาที่ร้านนี้นะฮะร้านกระรอกคลาสสิก จำหน่ายกระรอกราคามิตรภาพนะฮะเบอร์โทรไลน์ก็ตามนี้ เบอร์โทรก็ตามนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวมาพบกับพี่เขานะพี่อายิวครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าร้านชื่อร้านอะไรฮะ
สวัสดีค่ะอายิวนะคะจากร้านกระรอกคลาสสิกค่ะ
เบอร์โทรก็ตามนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเบอร์โทร091
080912676408 นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านขายนี่ผมให้ดูเลย
CEO ของร้านค่ะตอนนี้
นี่เป็น CEO แล้ว น้องชื่ออะไรนะฮะ
น้องมานาค่ะ
น้องมานะนะฮะนี่เป็นตัวผู้อันนี้
ใช่ จำได้ว่าเคยถ่ายเทปที่แล้วโตยังเล็กอยู่เลย
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้บึกแล้ว
ผมมาดูโหเนี่ยฮะตัวใหญ่มากอันนี้ผมบอกให้ก่อนน้องเขาเป็นดงใช่ไหม
ใช่ค่ะดงกอทองอุทัย
เนี่ยเพื่อนๆที่บอกว่าดงจะใหญ่ยังไงนี่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีใหญ่กว่านี้ค่ะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเจอยังไม่5 เดือนเลย
นี่ดงเกาะทองอุทัยนะฮะเนี่ย
ความเชื่องของเขาประมาณนี้ไม่ได้ล่ามไม่ได้อะไรเลย
ผมให้ดู ว่าถ้าเราเลี้ยงอย่างถูกต้องกับ สำหรับเพื่อนๆแล้ว มันจะเลี้ยงง่ายแล้วก็นี่ ดูเชื่องมากเลยฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ใครจับก็ได้ใครเล่นก็ได้อันนี้คือแบบ
เนี่ย นี่
เป็นแบบโอ้โห
คือไม่คุ้นคนนะฮะเชื่องมือฮะนี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ลอกดงอ่ะที่ว่าต่อให้แพงแค่ไหนก็คือความนิยมทุกคนนิยมได้คือ
ผมให้ดู
เขามีความเชื่องที่มากกว่ากระรอกหลากสีทั่วไป ใช่
นี่
ทั้งเชื่องทั้งนิ่ม โอ้โห
ดู
นมแหมจะเป็นพรีเซนเตอร์นมแล้ว
นี่เนี่ย ดังนั้นก็เริ่มที่ดงเกาะทองมีไหมครับวันนี้
จริงๆแล้วมีมาเมื่อเช้า3ตัวเอง ช่วงนี้ดงเกาะทองเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง เพราะว่าเริ่มเข้าสู่แบบมีพายุเข้าหน้าฝนแล้วอะค่ะ เริ่มหายาก
แต่ก็ยังมีที่ร้านอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆลองมาถาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนมากแล้วจะมาไม่ทันก็ลูกค้าแบบโทรทักมาแล้วก็มัดจำใช่ค่ะ
จอง มัดจำไว้ก่อนถ้ามีก็จะลงใน LINE จะลงใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่เพจ
Facebook ก็ชื่อนี้ด้วยนะกระรอกคลาสสิกภาษาไทยเลยเข้าไปติดตามได้แล้วก็
ใช่ค่ะกำลัง
YouTube ก็ชื่อนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีความเคลื่อนไหว ของน้
มีค่อนข้างที่ว่าจะอัปเดตราคาต่ออาทิตย์
องๆที่บ้านนะ แล้วก็ว่าวันอาทิตย์นี้มีอะไรมาก็เพื่อนๆจะได้ทราบข่าวแล้วก็จะได้จองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ได้ใช่ค่ะ
เนี่ยวันนี้ก็ดง
ดงหมด
หมด
ก็จะมีตัวอย่างแค่ว่าของลูกค้าที่จะมารับวันพรุ่งนี้
เผื่อให้ดู เนี่ยนี่คือ
อันนี้คือของที่ลูกค้าจองไว้แล้ว
จองไว้แล้วใช่ไหมอันนี้ไซส์นี้
อันนี้ ไซส์นี้นี่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยเราปิดไปที่2,200 2,200 บาท
ราคา
ช่วงนี้ราคาค่อนข้างแรง เพราะว่าเริ่มหายากแล้วดงเนี่ยจะเป็นกระรอกที่ ราคาพุ่งคือพุ่งเลย มันจะไม่เหมือนหลากสีที่ค่อยๆขยับ
เพราะเพื่อนๆตามที่ดูคลิปผมว่าผมก็จะบอกว่าปลายปีเนี่ยกระรอก
ใช่
เกือบทุกสายพันธุ์เริ่มจะหายากเลยใช่ไหมแต่ถ้าร้านพี่ยูน่ะมีของมาให้ด้วย
ใช่ค่ะ มีพยายามจะหาให้มีได้ตลอด แล้วก็พยายามที่จะ save ราคาให้ลูกค้ามากที่สุด
แล้วก็แต่ราคามันก็ต้องขึ้นอยู่กับอันนี้ถ้าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปิดไปที่2,200ค่ะ
2,200นะฮะเพื่อนๆ
ใช่
นี่
ตอนนี้ก็จะมีประมาณ2,000 2,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครอยากได้ดงอุทัยดงเกาะทองอุทัยนะฮะมีที่นี่
ถ้ามี ใช่ เนี่ยเชื่องเขาจะอยู่อย่างนี้ของเขาไปเรื่อย
เนี่ย ดูความน่ารักนี่คือความ
คือดงสายพันธุ์ดงเนี่ย
ทำความคุ้นเคย
ที่เราเคยเลี้ยงแล้วเคยสัมผัสมา ดงเกาะทองอุทัยเนี่ยจะค่อนข้าง work ที่สุด จะ work กว่าดงกาญธรรมดา ดงใต้ คือพวกนั้นจะมีความเปรียวอยู่บ้าง แล้วก็โครงสร้างโครงหน้าเขาเนี่ยเขาจะแหลม เขาจะไม่ได้เป็นหมีกลมแบบนี้
ไม่ ได้กลมแบบนี้
ใช่ละดงเกาะทองอุทัยเนี่ย คือเขาก็จะแบบมีความติดคน
อ่า
ติด skinship ชอบให้จูบชอบให้จุ๊บ
อ่า อ่า
ชอบหอมแก้ม แล้วเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยเขาไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
นี่ คือจะเหมือนน้องแมว นิสัยโอเคเนี่ย
นิสัยแบบหูเขาจะขี้แกล้งเขาจะน่ารักเลยแหละที่จะเลี้ยงแล้วหลงรัก
คือชวนเราเล่น ทุกครั้งที่เห็นหน้าเรา
แล้วก็จะไม่ปักเบาะ
อ่า
ที่หนูชอบคือสายพันธุ์เนี้ยเขาจะไม่แทะ
อ๋อไม่แทะ
ปากเปาะ แล้วก็เขาจะไม่กัดคน
อ่า
เขาจะชอบเลียเหมือนเมื่อกี้ที่เห็นคือเขาจะชอบเลียใช่ค่ะ
ก็คือทำความคุ้นเคยเลียนะฮะเนี่ย
ไม่ว่าใครค่ะ จะเป็นคนแปลกหน้าจับก็ได้ เขาก็จะเลียเฉยๆเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ
นี่ ดูความน่ารัก
เขาก็จะเล่นโซนของเขาไปเรื่อย
นี่คือความน่ารักเสน่ห์ของกระรอกอ่ะเดี๋ยววันนี้มีอะไรที่จะ
ใช่ ได้ค่ะ
ให้เพื่อนๆดูบ้างครับ
เอาปลั๊กลงมา ก็วันนี้ก็จะมาเสนอเป็นหลากสีก่อน เพราะว่า
อ่า
ถ้าเป็นดงเนี่ยเรามาคุยกันหลังบ้านได้ว่าตอนนี้ยังพอมีของไหมอะไรไหมได้ค่ะ
อ่า
แต่เราการันตีเลยว่าร้านของเราเนี่ยจะเป็นดงกอดทองอุทัย 100% เลย
อ่า
เรา ทุกปีเนี้ยเราจะไม่ทำแบบเป็นดงอื่นเลยค่ะ เพราะว่าดงอื่นเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยถามหากันก็ถามหาแต่อุทัย
อ่า
ก็เลยตีตลาดอุทัยอย่างเดียวเลย
โอเคครับนี่นะงั้นเราเริ่มตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้400นี่คือยังไงครับ
อันนี้จะเป็นไซส์เดือนกว่าๆค่ะ เป็นกระรอกแดงท้องขาวค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า400เนี่ยซื้อประมาณหน้าร้าน
อืม
แต่ถ้า ซื้อในเน็ตเนี่ยอาจจะเพิ่มแพงขึ้น100เพราะว่าเวลาที่เราขนส่งเนี่ยเราก็ต้องมาการันตีของรับประกันของด้วยใช่
ก็จะคือถ้าขนส่งนี่ก็จะเพิ่มราคานิดนึงแต่
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกเนี้ยสิ่งมีชีวิตอะเราต้องบอกลูกค้าทุกคนว่าไม่มีส่งฟรีนะ เพราะว่าการที่ส่งสัตว์ฟรีเนี่ยแสดงว่าเพจนั้นนะคือมิจฉาชีพ
อ่า คือของ
มิจฉาชีพแน่นอนใช่
ไม่จริงแล้ว ซึ่งเพื่อนๆถ้าผมแนะนำดูวิดีโอแล้วก็ไปดูในเพจแล้วก็มาที่หน้าร้านเพื่อนๆก็จะได้เห็นนี่ของจริงอย่างนี้เลย
อันนี้จะเป็นไซส์เดือนกว่าๆค่ะ ไซส์เดือนกว่าๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัว 400 ซึ่งขนาดเขาจะเล็กกว่าไซส์เดือนครึ่ง
อ่า
ใช่ค่ะป้าหยิบแดงไซส์เดือนครึ่งให้หน่อย เอาตัวเล็กก็ได้
เนี่ยไซส์เดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆแดงท้องขาวนะฮะ
ราคาก็จะต่างกันหน่อยนึง
คือพ อโตก็จะเป็นเหมือนในรูปเนี่ยครับเพื่อนๆอ๋อจะต่าง
เนี่ยค่ะ ขนาดตัว ประมาณนี้
แล้วเวลาแนะนำว่าน้องๆที่จะมาซื้อเนี่ยแนะนำว่าเป็นยังไงได้
จริงๆแล้ว2ไซส์เนี้ยสามารถเลี้ยงได้มือใหม่เลี้ยงได้ แต่
อ๋อ
ถ้าจะเอาให้ชัวร์ 100% เลย แนะนำเป็นเดือนครึ่งขึ้นไปดีกว่า
อันนี้คือสำหรับ เดือนครึ่งมือใหม่ที่เขากินแท้เองได้แล้วหรือว่าต้องป้อนอีก
มือใหม่ อันเนี้ยยังต้องป้อนอยู่ ถ้ากระรอกเนี่ยแนะนำเลยที่ให้เป็นไปตามแบบ วัยของเขาเลยอะค่ะ แท้เองได้อยากจะแนะนำ2เดือนขึ้นไป
อ่า
ตอนช่วงเดือนครึ่งเนี่ยอาจจะให้ป้อนสัก2อาทิตย์ก่อน
อ่า
มันจะมีประโยชน์นะคะ เวลาที่ป้อน2อาทิตย์อะเราอยากแนะนำลูกค้าคือ1จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนเจ้าของเนี่ยกับกระรอก
อ่า
เพราะว่ากระรอกบางตัวยังมีความที่ยังไม่ไว้ใจมนุษย์ ยังมีความระแวงได้อยู่
คือเราก็จะได้สร้างสัมพันธ์คือป้อนนมให้เขาเขาก็จะได้ไว้ใจเรา
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อสร้างภูมิที่ดีให้น้องก่อน
นะ
เพราะว่าการที่ปรับบ้านใหม่เขาจะเกิดสภาวะเครียด
อ่า
เราก็เลยแบบว่าอยากให้เขาสร้างภูมิในทางนี้ด้วย
เนี่ยนะอันนี้คือ
ใช่ แดงท้องขาว
แดงท้องขาวนะฮะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ แดงท้องขาวเนี่ยเวลาโตมาเนี่ย ท้องเขาจะขาวตอนช่วง4เดือน เขาก็จะท้องขาว
เนี่ย
แล้วก็บางตัวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ บางตัวไม่เหมือนกัน บางตัวหน้าขาวแบบนี้ บางตัวเนี่ยเป็นขอบตาขาว แล้วก็เป็นตรงช่วงหน้าผากแดงก็มีค่ะ
อืม อืมมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นยังไงแต่
ใช่ค่ะเพราะว่าสีแต่บางคนนะคะ ที่เอาแดงท้องขาวไปโตมาเป็นสีขาวทั้งตัวก็มี
อ๋อ
นี่คือการละเล่นของกระรอกหลากสีที่ว่าเป็นแบบเราให้สร้างความประหลาดใจของเราได้ทุกตลอด
อ่า อ่านี่
ใช่
อันนี้ตอนนี้ดงอันนี้กระรอก
แดงท้องขาว
แดงท้องขาวนะฮะ
ใช่
นี่มีสองไซส์สองราคานะฮะเนี่ยราคา400 บาท ประมาณเดือน
เดือนกว่า
กว่าๆแล้วก็500 บาทนี่ก็เดือนครึ่งขึ้นไป
ใช่ค่ะ
นี่
คือกระรอกเนี่ยก็จะลืมตาตอนอายุ1 เดือนเพราะฉะนั้นถ้ากระรอกเพิ่งลืมตาเนี่ยเราสตาร์ทนับได้เลยว่า1 เดือน ใช่
เนี่ย
ตอนนี้ดีมากที่วันนี้มาอัปเดตมันจะมีหลากหลายสายแล้วก็หลากหลายไซส์เลย
ใช่ผมมาดูตอนแรกๆแล้วมันมีเยอะผมมาทุกทีเนี่ยผมมาช่วงนี้
น้อยค่ะช่วงเย็น
มันจะหมดแล้วแต่ว่านี่เนี่ยวันนี้เอามาเยอะแล้วก็
ใช่ วันนี้มาเยอะใช่
ยังพอที่จะให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว
เราก็พยายามทำไม่ให้แออัดค่ะ
และ
อันนี้จะเป็นเทาท้องขาวค่ะ
นี่คือ เทาท้องขาว
ใช่เทาท้องขาวเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจาก พวกสายภูเขา เพราะว่าเดี๋ยว คิวคะหยิบเทาท้องขาวตัวเข้มให้หน่อย เดี๋ยวหยิบให้ดู
นี่ฮะให้เพื่อนดู
นี่ค่ะเทาท้องขาวเนี่ยจะมีข้อสังเกตมากกว่า เทาภูเขาคิวหยิบเทาภูเขามาตัวนึงค่ะ ตัวไหนก็ได้ไอตัวนี้ก็ได้ตัวที่กระโดดกลับหลังเนี่ย
นี่
พวกเนี้ยขนเขาจะเตียนกว่าและความยาวของขน นี่ค่ะ นี่ความยาวของขนเทาภูเขาจะมีขนที่ยาวกว่าแล้วฟูหางจะสวยแล้วโครงสร้างเนี่ยอายุเท่ากันแต่โครงสร้างจะใหญ่กว่า
ครับ
แล้วก็เทาท้องขาวเนี่ยคือสีเขาเนี่ยเด่นเลยคือเข้ม ถ้าเราชอบโทนอ่อนขนนุ่มๆหรือแบบว่าขนยาวๆนะคะก็เน้นเป็นสายภูเขาใช่
เน้น ภูเขาสายเทาท้องขาวภูเขา
ใช่ เทาเขาจะเรียกว่าเป็นเทาภูเขา
เทาภูเขาโอเค
ใช่เทาภูเขาเนี่ยส่วนมากก็จะมีหลากหลายทางพวกลำนาลายมีพวกนครสวรรค์
เนี่ย
มีหลากหลายค่ะ
อืม อืม
คือแต่ว่าถ้าเทาพวกเทาท้องขาวเนี่ยก็จะมีพวกอยุธยาสิงห์บุรีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
มันจะมีเป็นไปตามจังหวัดต่างๆค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่ร้าน
มี
มีเทาท้อง
ทุกสายเลย
เทาภูเขาเทาท้องขาวก็มีเทาท้องขาวเนี่ยราคาเป็นผมบอกเพื่อนๆ550เองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมี 550 600 แล้วแต่เรา
เนี่ย นี่ และเทาภูเขาก็เพิ่มมาอีก100เป็น650นะฮะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะที่ร้านจะพยายามบวกน้อยที่สุดเพื่อให้ลูกค้าแบบได้แบ่งปันในราคาที่ไม่ได้แรงมาก
อันนี้ เนี่ย นี่ นี่ฮะเนี่ยมีฮะช่วงนี้เพื่อนๆ
ทุกตัวเนี่ยเราจะรับประกันเลยว่าน้องเชื่องอะไรมากเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเอาไซส์แบบว่าดุหรือว่าไม่เชื่องมา และทุกตัวเนี่ยรับประกันเลยค่ะว่าได้ไปได้เลี้ยงเพราะว่าเราจะแนะนำดูความพร้อมของลูกค้าว่ามือใหม่ไหมอะไรไหม
อืม อืม
ถ้าเราแนะนำเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปแล้วไม่ผิดหวังอะค่ะ ได้สุขภาพดีขนสวยอะไรไปอะค่ะ
อืมนี่ฮะนี่มาแล้ว
นิวคะ
นี่ เนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะ
มัน
นี่ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากติดตามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะเพื่อนๆไปตามนี้หรือว่า นี่เพจนี้เลยนะฮะเพจกระรอกคลาสสิก
ขาวไม่ลืมตาตัวขาว
ไลน์ก็จะเป็นเนี่ย ไลน์นี้เลยนะฮะเนี่ย
ไม่ลืมตา
เนี่ย แล้วก็นี่
แล้วก็มีไซส์
มีไซส์ไม่ลืมตานะฮะ
นี่ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วไซส์ไม่ลืมตาเนี่ย มันอยู่ที่ความชอบของคน
อ่า
เราไม่สามารถบังคับได้แต่จริงๆแล้วถ้ามือใหม่อ่ะเราไม่อยากแนะนำเลยแต่ส่วนมากแล้ว
อืม
90%เลย ทุกคนจะแบบว่ามีความเชื่อผิดๆว่าเลี้ยงไม่ลืมตาแล้วจะเชื่อง
อืมเพราะผมกำลังจะถามว่า มันถ้าเราเอาอายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะเชื่อม
จริงๆแล้วอะเลี้ยงไซส์พวกนี้ก็เชื่องได้ พวกเนี้ย
อ่า
คือจริงๆแล้วกระรอกเนี่ยเขาตอนช่วงที่เพิ่งลืมตา ไม่ลืมตาเนี่ยเขายังมีความทรงจำเนี่ยยังไม่มีแบบว่าจดจำเจ้าของนะคะ
ยังอ่า
เพราะว่าการที่แบบคุยคิดว่า พอลืมตาแล้วเขาจะจำเจ้าของเห็นเจ้าของแล้วเป็นพ่อเป็นแม่เลยไม่ใช่
ไม่ใช่
เพราะว่าเวลาที่เขาลืมตาปุ๊บเนี่ยแสงเขายังไม่แบบว่าไม่โฟกัสมาก
อ่า
เขาก็ยังไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
อ่า
แล้วพอเวลาเขาโฟกัสมากๆก็คือประมาณช่วงเดือนกว่าๆแบบนี้ เดือนครึ่งเป็นไซส์ที่เขากำลังจำเจ้าของ
อ่า คือ
แต่ว่าแล้วแต่เราว่าเราจะชอบเป็นไซส์แบบไหน ซึ่งไม่ลืมตาเนี่ยเราก็จะไม่เอามาแบบเล็กมาก ก็จะไซส์ประมาณนี้
เอาเกือบที่จะเปิดตาแล้วใช่ไหมไม่เล็กกว่านี้แล้วที่ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าที่ร้านเราพยายามไม่อยากจะ save ลูกค้าไว้มากกว่า ลูกค้าแบบว่าถ้าเราอยากได้ก็พยายามหาตัวที่โตที่สุดแข็งแรงที่สุดให้
เนี่ยเพื่อนเพื่อนฟังผมนะเพื่อ ลองไปถามเพื่อ พี่ๆหรือว่าคนที่เขาเลี้ยงอ่ะเขาจะรู้ว่ากระรอกเนี่ยเป็นมือปราบเซียนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
จริงๆแล้วฉายาของกระรอกที่ว่าเป็นกระรอกไซส์ไม่ลืมตาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าไซส์ปราบเซียน
คือ อ่า
ใช่
ซึ่ง
โอกาสรอดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 5-10%เท่านั้น
ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำให้มัน เดือน
ลืมตาไปเลยค่ะ
ลืมตาแล้วพอที่จะแทะเล็มอะไรแล้วซึ่งตัวนั้นอ่ะคือมันจะ ดูแลง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้
กระรอกอะเป็นสัตว์ฉลาด
ไอ้ตัวที่บอกว่าไม่ลืมตานี่ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วจะตายนะแต่มันดูแลยาก
ใช่ค่ะ
สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่แนะนำเลย
คือเอาง่ายๆเลยเขายังต้องการ ภูมิคุ้มกันจากน้ำนมแม่
อืมอืม
ก็เหมือนที่เด็กทารกที่ไม่ได้ทานน้ำนมแม่เลยแล้วไปทานนมผงจะมีร่างกายที่อ่อนแอกว่า
อืม
แล้วก็ป่วยง่าย เพราะฉะนั้นแล้วบางทีกระเพาะเขายังไม่แข็งแรงพอ
อืม
ส่วนมากเลยที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็คือท้องเสียท้องอืด
นะฮะที่จะเจอประจำแต่ถ้าพี่ๆบอกว่าเพื่อนๆบอกว่าโอ้ผมเลี้ยงชำนาญแล้วอันนี้
แล้วก็เป็นหวัด ได้ค่ะได้
มีเหมือนกัน
เราไม่เคยขัดลูกค้าเอาที่ลูกค้าชอบแล้วตัดสินใจ
นะ อ่า นะฮะ แต่ผมแนะนำน้องๆที่กำลังจะเลี้ยงเนี่ยเอาไซส์นี้เนาะ นี่
ใช่น่ารัก
ราคามันก็จะเพิ่มไปอีกนิดหน่อยแต่
ใช่
รับประกันว่าเลี้ยงง่าย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
น่ารักมาก
เนี่ย นะฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็สำหรับสัตว์เลี้ยงอ่ะถ้าเราดูแลดีมันเลี้ยงง่ายหมดแหละแต่มันก็ต้องดูว่าเรามีเวลาพอให้กับเขาไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่คือราคาประมาณนี้นะฮะเนี่ย
ประมาณมีเริ่มต้น300
300
แพง
เนี่ย
ก็ประมาณแพงสุดก็750อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแล้วแต่ไซส์750นี่คือยังไงครับ
เป็นเทาภูเขาเหมือนกันค่ะแต่ออกโทนสีอ่อนที่จะใกล้เคียงกับเผือก
อ๋อ อ๋อ
คิวคะ750เลย
เนี่ยฮะอันนี้
เดี๋ยวเอาดูทั้งสองตัวเลย
มีอันนี้คือราคาแพงที่สุดที่ร้านตอนนี้ผมให้ดูให้เพื่อนๆดูหรือว่ามันคือยังไง
ใช่ค่ะ จริงๆ คือเขาจะมีโทนอ่อน ความอ่อนมากกว่าไอ้พวกนี้หน่อยนึงแล้วก็ข้อหางเขาไม่มี คือถ้าบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาไปเป็นเผือกเพื่ออัพราคาได้เหมือนกัน ใช่ แต่ว่าเราก็ขายตามจริง
แต่ที่ร้านคือตามจริงว่า
ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
มันไม่ใช่เผือกอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าดีที่สุดค่ะ เพราะเขาจะได้ไม่เฟลกับเรา
แต่ คือมันไม่ใช่เผือกแต่มันสีมันอ่อนสวยมาก
มีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์ที่จะโตมาแล้วกลายเป็นสีขาว
นี่ฮะก็มีที่ร้านราคาก็ 750นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ 750 แต่ว่าถ้าเกิดซื้อออนไลน์ก็ต้องบอกไว้ว่าอาจจะแพงกว่านิดนึง เพราะว่าเราต้องรับประกัน
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆสั่งซื้อได้แต่มันก็จะมีรายละเอียดเกร็ดน้อยว่า
ใช่ค่ะ
ราคาส่งเท่าไหร่แล้วก็มีประกันยังไงอะไรยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่ว่าเราบวกทางเนี้ย เราบวกไม่ถึง100กำไรที่เราให้คือแบ่งปันลูกค้าที่มาหน้าร้าน
อ่า อ่า นะฮะ
เพราะบางคนมาไกลมาหาเราโดยตรงแบบมาจากต่างจังหวัดก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องให้แบบให้เกียรติลูกค้า
อ่า แล้วผมบอกว่ามาเลือกดูหน้าร้านเนี่ยมัน เราสามารถเลือกได้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ยิ่งมาเช้าๆเนี่ย
มีสิทธิ์เลือกได้ยาเช้าเย็นๆเลยยืนกับแม่ค้าได้เลย
เนี่ย คือแม่ค้า จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจดูยืนได้เลยดูความละเอียดของน้องรู้ว่าดูว่าน้องเข้ากับเราได้ก็มานี่ผมแนะนำให้มาที่
ที่ร้าน
นี่ที่ร้านก็จะเปิดทุกวัน
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ เวลา
ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
10 โมงนี่คือเปิดร้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 10
โอเคเพื่อนๆมารอ หรือว่ามาถึงก็เดินเล่นอยู่ในห้างกินอะไรเรียบร้อย
ใช่
อิ่มหนำสำราญก็เดินมาโดลงมาชั้นมาประตู 4ก็มาเจอเลยนะฮะ
ได้ค่ะ ประตู 4 jjmall
นี่
น่ารักทุกตัว เชื่องทุกตัวที่เนี้ย
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
ที่พาเพื่อนๆมา
โดดแล้วหนึ่ง
รีวิวนะฮะแล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ผมให้ดูเนี่ยเอาลายนี้เลยนะฮะ นี่เลย
รายละเอียดตามนี้ได้เลยค่ะ
สอบถามได้ นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นัดแนะก่อนว่าเอ๊ะจะมาดูที่ร้านแต่อยากจองไว้ก่อนก็แล้วแต่ได้หมดนะฮะ
ได้ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะให้ส่งต่างจังหวัดก็ได้แต่ก็ต้องมีรายละเอียดคุยกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเรามีรับประกัน 24 ชั่วโมงหลังจากรับน้องด้วยค่ะ มันก็จะดีสำหรับเราให้เกียรติลูกค้าทุกคน แล้วก็เพื่อความเท่าเทียมของทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีคือเราต้องเผื่อว่าที่เขาการันตีประกันเนี่ยไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะฮะแต่คือด้วยระยะทางที่น้องเขาเดิน
ใช่และเป็นการที่เพื่อลูกค้าสบายใจ ใช่
แต่สั่งเนี่ยได้ตรงปกอยู่แล้วฮะ
ทุกคนค่ะเพราะว่าเราสามารถวิดีโอคอลเลือกน้องได้
โอเค
ดูความน่ารักของน้องได้ก่อน เราชอบตัวไหนเราค่อยตัดสินใจเอาไปได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิว
ได้ค่ะ
เรื่อยๆนะครับถ้ามีของโอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเป็นไงบ้างเพื่อนๆได้ดู ที่ร้านกระรอกคลาสสิกว่ามีกระรอกชนิดไหนอายุเท่าไหร่กี่เดือนมาพอสมควรยังไง เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ